คนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคสำหรับคนไหนที่อยากได้ของรางวัลฟรีนะครับโอเค วันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดท่าทางต่างๆนะครับโอเคสำหรับคนไหนที่อยากได้โค้ดท่าทางนะครับ1นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ2แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์พร้อม UID ด้วยนะครับ UID เป็น สำคัญเลยนะครับโอเคเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับโอเคใครไม่คอมเมนต์ UID ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับเพราะว่าพี่จะสุ่มแจก ที่ UID นะ วันนี้เราก็จะมาแจกของรางวัลฟรีนะครับ1นะครับเราก็พี่ก็มีกิจกรรมแจกเพชรนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรฟรีนะครับจากพี่โอเมานะครับคลิปนี้จะมาแจกเพชร310 เพชรเพียง5คนเท่านั้นนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรฟรีนะครับ310 เพชรเพียง5คนเท่านั้นนะครับ1นะครับน้องๆก็แค่1ดูคลิปให้จบแล้วก็2กดไลค์3อย่าลืมกดแชร์พี่ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคใครไม่ทำตามนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับแล้วก็ใครไม่กดไลค์พี่ก็จะไม่แจกโค้ดนะครับโอเค น้องๆต้องทำตามเท่านั้นนะครับโอเค สำหรับคนไหนที่อยากได้ของอาวุธอะไรต่างๆนะครับโอเคใครที่อยากได้อาวุธอะไรต่างๆนะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดภายในนี้นะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้อาวุธ แป๊บหนึ่งนะ สำหรับคนไหนที่อยากได้ของรางวัลอะไรต่างๆนะครับ1นะครับเป็นสกามังกรทองนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้สกามังกรทองนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้สกามังกรทองนะครับโอเคพี่ก็จะแจกสกามังกรทองให้น้องๆนะครับ มาดู skin ปืนต่อไปนะครับ สำหรับคนไหนที่อยากได้ AK หัวกะโหลกนะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ AK หัวกะโหลก คุณสมบัติของมันบวก damage 2ระยะ-1ความเร็ว reload บวก1นะครับซึ่งเป็น AK ที่ดีมากๆเลยนะครับโอเค ส่วนคนไหนที่อยากได้นะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ AK หัวกะโหลกนะโอเคทำตามนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับแล้วนะครับโอเค สมมุติคนไหนไม่อยากได้ AK หัวกะโหลกอยากได้ AK อยากได้ MP40 สีม่วงแทนนะครับก็แค่กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ MP40 สีม่วงนะครับทำแค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับแล้วนะครับเพียงง่ายๆนะครับน้องๆทำตามที่พี่บอกนะครับดูคลิปให้จบ คลิปก็ไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับโอเคเพราะว่า พี่ไม่ค่อยว่างอัดถึง10นาทีนะครับโอเคประมาณ 4-5 นาทีนะครับคลิปแต่ละคลิปโอเคช่วงนี้นะพี่ไม่ค่อยว่างทำคลิปเท่าไหร่โอเคมาดู skin ต่อไปกันเลยนะครับว่าจะเป็น skin อะไรบาง skin พี่ จะแจกอยู่นะครับแต่ไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับบาง skin ไม่ได้พูดนะครับโอเคน้องๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากได้ skin อะไรภายในนี้นะครับโอเคส่วนคนไหนที่อยากได้สกามังกรสกาสีชมพูนะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้สกาสีชมพูนะครับคุณสมบัติของมันคล้ายๆกับสกาไททันเลยนะครับโอเคซึ่งเป็นสกา ที่ดีมากๆเลยนะครับ บวก damage 1อัตราในการยิงบวก1มันลบแค่ระยะนะครับโอเค แต่สกาไททันลบ magazine นะครับโอเค เราจะไปดู skin ไปดูอย่างอื่นเลยนะครับโอเค เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ น้องๆอยากได้ skin อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเค ส่วนคนไหนที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อฟรีนะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับพร้อมส่งนะครับโอเค เขียนแค่ UID มาครับนี่จะส่งให้แล้วนะ โอเค แจกให้ฟรีๆนะครับ เพียงน้องๆทิ้ง UID มานะครับโอเค รับไปเลยฟรีนะครับ1คนเท่านั้นนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อโอเคสำหรับคนไหนที่ดูคลิปพี่จนจบนะครับ แล้วก็สำหรับคนไหนที่อยากได้ตัวละครอะไรต่างๆนะครับโอเค สมมุติน้องๆคนไหนอยากได้ฮันวาโร่นะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ฮันวาโร่นะครับพี่โอมาก็จะทำการแจกฮันวาโร่ให้น้องๆฟรีนะครับโอเค หรือน้องๆคนไหนไม่อยากได้ฮันวาโร่อยากได้สเตฟฟี่แทนนะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้สเตฟฟี่นะครับทำแค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับแล้วนะครับสเตฟฟี่แบบจับๆไปเลย โอเคนะครับส่วนคนไหนที่อยากได้ฮายาโตะนะครับกดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ฮายาโตะนะครับส่วนเอล็อกนะครับไม่ต้องคอมเมนต์เอาก็ได้นะครับวันที่14เดือนนี้แหละวันที่14นะครับเหลือไม่กี่วัน มันก็จะเอามาแจกแล้วนะครับ GM ถ้าเกม ไม่โดน ปิดก่อน เกมโดนดราม่านะครับน้องๆทุกวันนี้เกมโดนดราม่านะครับเพราะว่าเกม Free Fire มันเขาไปก๊อปรูปเกมอื่นมานะครับโอเคโดนลิขสิทธิ์นะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ถ้าไม่จ่ายก็ต้องปิดเกมนะครับโอเคถ้าเกมไม่ปิดน้องๆก็จะได้รับนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับโอเคพร้อม UID เลยโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆบ๊ายบาย